ก็ฝากช่วยดูแลพื้นที่ของพวกเราโดยเฉพาะในแต่ละจังหวัดของพวกเรานะครับ และสิ่งที่สำคัญที่มีความจำเป็นและมีสิ่งที่อยากจะให้ดูแลและปกป้องคือนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้เราก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเกือบทั้งภาคนะครับ และโดยเฉพาะในพื้นที่3จังหวัดภาคใต้เนี่ยตัวผมเองก็ยังอยากจะบอกเป็นไปได้ไหมกับการที่เราจะสร้างความมั่นใจและสร้างความเชื่อให้มีนักท่องเที่ยวสามารถที่เดินทางเข้าไปท่องเที่ยว เมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้าไปผมมั่นใจนะครับว่าในส่วนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างเศรษฐกิจโดยตรงในภาคครัวเรือนได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ที่สำคัญ